สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ หลวงตาบุญชื่นก็ได้เดินออกบิณฑบาตแล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา ตี 5:45 นาทีนะคะ
น้ำที่เป็นแพ็คนะครับรบกวนนะครับ
ค่ะหลวงตาก็ได้ออกบิณฑบาตแล้วนะคะ
ยกขึ้นรถมูลนิธิได้เลยนะครับ
ที่บอกให้พี่หลบข้างล่างอยู่นะครับข้างในนี่ครับเปิด ชนบาทนะครับชนบาทพอครับชนบาทเดียวแล้วก็วางเลยครับแม่
น้ำรบกวนใส่รถกระบะเลยนะครับอยู่ด้านหลังนะครับ
วันนี้มีเณรน้อยมาร่วมบิณฑบาตด้วยนะคะ
จับครับจับทั้งแถวเลยครับจับทั้งแถวชนบาทท่านครับจับทั้งแถวสองมือสาธุเอาน้ำไม่ต้องใส่โอ้โหแตะบาทพอของหนัก บางคนก็จะใส่แตงโมทั้งลูกน้ำทั้งแพ็คไม่ได้นะต้องใช้วิจารณญาณสักนิดนึงก่อน
ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับ ใจเย็นครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะน้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ
บรรยากาศนะ ยามเช้าวันนี้ 5:45 นาทีแล้วฮะตอนนี้โอ้โหผู้คนที่ต้องบอกว่า ดูแล้วสามแถวกว่านะฮะ ขึ้นไปขึ้นหน้าเลยขึ้นหน้าเลยขึ้นหน้ามาดิ
ตอนนี้ผู้คนก็มากมายเลยนะคะ
อ้าวเต็มแล้วครับของเนเต็มแล้วนี่กู้ภัยช่วยหยิบไปแล้วนะฮะ อ้าวแตะบาทเลยครับแตะบาทสองมือเดี๋ยวให้พี่กู้ภัยครับ
น้ำที่เป็นแพ็คนะครับ
แต่ก็ลุกเลยนะครับเดี๋ยวมีคนมาต่อแถวใหม่อีกนะฮะเพราะว่าคนมาเยอะนะฮะ
น้ำที่เป็นแพ็ครบกวนนะครับ ยกใส่ รถกระบะด้านหลัง
อ้าวเสร็จแล้ว
หลังจากใส่บาตรเสร็จแล้วนะครับ
ไปเลยที่ศาลา เดี๋ยวท่านไปที่ศาลานะครับ ไม่ต้องเยอะ หลบ ครับ น้ำครับน้ำครับ อนุโมทนาบุญกับพี่น้องชาวจังหวัดนครพนมด้วยนะฮะแหมวันนี้ต้องบอกว่าดีอกดีใจกันยกใหญ่ แล้วก็เป็นบุญเป็นกุศลอย่างยิ่งนะฮะ ขอขอบคุณนะที่ช่วยกันทนุบำรุงพระศาสนานะฮะ อากาศเช้าวันนี้นี่นะครับ
เดี๋ยวทางมูลนิธิเอาขึ้นนะครับ
แล้วตรงนี้นี่มีไฟนะฮะปกติต้องใช้ไฟฉายนะครับส่องกันที่ลูกศิษย์ติดตามนี่พกไฟฉายคนละกระบอกสองกระบอก
วางไว้อย่างเฉยๆนะครับเรียง
วันนี้ไม่ต้องใช้เลยสบายมากนะฮะเพราะว่าไฟส่องสว่างภายในองค์พระปฐมเจดีย์เนี่ยโอ้โหสว่างไสวเลยนะฮะ ชนบาทเลยครับยกน้ำแล้วก็ยกชนบาทนะครับแล้วก็วางนะฮะของหนักนี่ยกชนบาทเลยนะฮะ
ค่ะนี่ก็คือบรรยากาศช่วงเช้านะคะ ที่หลวงตาออกรับบิณฑบาตนะคะ
นี่เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศยามเช้า
ประชาชนก็ออกมา รอใส่บาตรในยามเช้านะคะ
ดูแล้วนี่โอ้โห
เยอะมากๆเลยนะ
น้ำนะครับน้ำยกขึ้นหลังรถมูลนิธิได้เลยนะครับ
เจ้าหน้าที่มูลนิธิดูด้วยครับแถบขวามือนะ
แต่ในบรรยากาศยามเช้านี้นะคะผู้คนก็อยู่ประมาณ
เดี๋ยวทวงนะที่ขวามือถ้าช่วยยกน้ำได้ยกขึ้นรถมูลนิธิได้นะ
น่าจะหลักพันได้นะคะ นี่เลย
แต่ตรงนี้นั่งไว้เฉยๆก่อนตรงกลางตรงริมนั่งเฉยๆก่อน คนที่ถวายของเสร็จแล้วให้กลับบ้าน ถ้าอยากจะคอยหลวงปู่ไปคอยที่ ตั้งแต่
ค่ะคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะเดี๋ยวก็อัปเดตคลิปใหม่ๆนะคะ
จะไปทางรถไฟทางที่การตูม
อย่าลืมกดติดตาม
นะครับ
ช่องเอาไว้นะคะ ช่อง VV ออนทัวร์
พยายามถ้าบอกลูกบอกหลานว่าจะคอยหลวงปู่จะเอาน้ำถ้ามีโต๊ะหน้าบ้านตามถนนไม่มีโต๊ะมาส่วนตัววางคน
ค่ะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะสาธุสาธุสาธุค่ะ